เดี๋ยววันนี้จะมีข่าวดีอีกอันหนึ่งที่จะมาบอกนะครับ คือเทคนิคง่ายๆเสกชีวิตแบบวิทยาศาสตร์ แต่นี้เป็นวิทยาศาสตร์อันนี้ไม่ใช่ไร้สาระผมแบบศึกษาควอนตัมฟิสิกส์ศึกษาอะไร law of vibration ศึกษาเรื่องของคลื่น frequency เรื่องคลื่นความถี่ต่างๆ นี่ สิ่งที่ผมสร้างมาจาก พลังจิต สร้างมาจากเนรมิต สร้างมาจากการเสก จักรวาลจัดเรียงให้ จินตนาการแล้วให้มันเกิด จินตนาการแล้วให้มันเกิดกูเสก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 ให้โลกนี้ไปจัดเรียงมา กูมีหน้าที่สั่งอย่างเดียว มึงไปจัดจักรวาลมึงเป็นที่จัดเรียงมาให้กูไป มันอารมณ์นี้
อ่า ค่ะ
ไอ้ที่ไปลงมือทำกันนะมันเด็กๆ คุณถ้าคุณแบบว่าคิดอะไรได้ต้องไปทำเอง เด็กๆ ใครๆก็ทำได้ พวกที่แบบปาดเหงื่อพยายามต้องสู้ต้องอะไร อันนั้นเด็กๆ เทพจริง ๆเขาคิดอย่างเดียว
จริง
เขาเสกในหัวเสร็จแล้วแม่งจักรวาลจัดเรียงให้บุคลากรจัดเรียงให้ทำตามคำสั่งเราหมด มาศิโรราบจักรวาลศิโรราบจัดของมาให้ นั่นคือ เทพตัวจริง ไม่ใช่นะประเภทที่ว่าแบบต้องไปลงมือทำเหนื่อยๆอันนั้นเด็กๆจ้ะใครๆก็ทำได้ทั้งชีวิตไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่ามึงไปเหนื่อยเองทำไมอ่ะ
ใช่ใช่
เวลาคุณไปเห็นพระพุทธรูปคุณเคยเห็นป่ะพระพุทธรูปที่แบบ วิ่งทำเหนื่อยวุ่นวายหัวมุ่งยุ่งไปหมดไม่มีพระพุทธรูปทำไง นั่งสมาธิเสกในหัวทั้งวัน นั่นคือเทพตัวจริง
อือหือ
เข้าใจป่ะ คุณเสกชีวิตอ่ะวิธีการเสก ทุกอย่างเป็นโลกภายในหมดทุกอย่างคุณไม่เหมือนเราไม่เหมือนกับเป็นเมอร์ลินแม่พ่อมดเมอร์ลินหรือแม่มดอะไรสักอย่างที่กูอยากได้ชีวิตไงกูเสกแบบนั้นผมเป็นแบบนั้นเลยนะ ผมตั้งธงบอกต่อไปนี้นะ CEO ระดับ top ของประเทศรัฐมนตรี หรือว่าทูตต่างๆ ฉันคือคนที่เขา go to อันดับหนึ่งของประเทศฉันได้แต่คนที่แล้วฉันเป็นอาจารย์ของเขาด้วยไม่ใช่ฉันไม่ต้องเป็นพี่น้องพี่เทากับคนเหล่านั้นคนเหล่านั้นมาหานายบัณฑิตเพื่อปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องmindset เกี่ยวกับเรื่องของการอะไรอะแก้ปัญหาความสุขอะไรต่างๆเหล่านี้ฉันเป็นคนเดียวในประเทศที่คนเหล่านี้ เห็นตรงกันว่าต้องมาหาผมตั้งธงอย่างนี้ก็มาจริงๆมาตั้งหลายคนแล้วไม่ใช่มาโอ้โหมากันต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นนี่ ทุกอย่างเสกขึ้นมาในหัวก่อนมันเกิดขึ้นทุกอย่างที่ผมทำได้เกิดขึ้นมานี่ดูภาพนี้ดิอธิบายการตามน้ำและทวนน้ำอธิบายว่าทวนน้ำเป็นยังไงตามน้ำเป็นยังไงชีวิตคุณจำไว้นะจำไว้ต่อไปนี้จำไว้อย่างเดียว
โห อือหือ
การตามน้ำคือตามไหลโฟลว์ใช่ไหม กฎธรรมชาติคือน้ำมันต้อง ลงไปใช่ไหม ถ้าคุณตามน้ำ แปลว่าถูกทาง ถ้าทวนน้ำคือทำไมลำบากงี้วะทำไมยุ่งงี้วะทำไมอะไรเหนื่อยขนาดนี้มันขวางแปลว่าผิดทาง สิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง อยู่ปลายน้ำทาง ตามน้ำหมดเลย ชีวิตมันควรจะหลั่นล้า มันควรจะสนุก มันควรจะมัน มันไม่ใช่จะแบบเหนื่อยปากเหนื่อยพยายามอะไรวุ่นวายไม่ใช่นะ คุณไปผิดทางแล้วนะถ้าคุณคิดแบบนั้น ไม่เอา ผมเคยเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่ในโลกแห่งจิตวิญญาณในโลกของกฎแห่งจิตวิญญาณที่สูงที่สุด เทพสร้างแบบสบายๆนั่นคือเทพคุณคือเทพ แต่คุณดันไปฟังมนุษย์พูดเยอะ
อืม
วันนี้เทพมาพูด เชื่อยัง ผมใช้ชีวิตแบบนั้นแหละทั้งทุกวันหลั่นล้าทุกวันสนุกทุกวัน แต่ผลลัพธ์มหาศาลคุณก็เห็น คุณต้องสร้างแบบนี้คุณถึงจะมีผลงาน โอเคป่ะ
โอ้โหสุดยอด
ให้จักรวาลทำแต่เคลมผลงานเอง <laughs> เข้าใจป่ะจักรวาลทำฉันเหนื่อยเลยจักรวาลทำแต่ฉันหลั่นล้าอยู่นั่งเปลยวนอยู่เสร็จแล้วก็ฉันทำเองเครดิตเป็นของฉันจบไหม โอเค
CF เข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 5,900 บาท CF ในไลฟ์นี้นะคะ เหลือ 4,900 บาทนะคะ 4,900 บาท CF เข้ามาได้เลยนะคะ 100 เล่มเท่านั้นนะคะ ราคา 4,900 บาท
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ